สองพ่อลูกเข้าไล่ หวีตอมหู
ไปเพื่อ เพื่อมันจะไอ้นี่ เพื่อฝนจะตก
<laughs> เรียกฝนใช่ไหม เคล็ดลับเรียกฝน แบกแบกไหวไหมแบกไหวไหม
ทีนี้ต้องอะไรให้ไหน นี่ลงไป นี้ก็ขึ้นลง
ฝนไม่ตกเราเลยต้องขนท่อเพื่อจะไปสูบน้ำกันนะคะ
ไม่ไหวเราก็คนละท่อน คนละท่อน ต่อของเขาแตกและดำ ขยับขยับเขาออกแล้วไปต่อกันทำเขาแตก
นี้เป็นการเอาท่อไปสูบน้ำที่หลังบ้านลงไร่อ้อยนะคะพอดีฝนมันไม่ตกนะคะพอฝนไม่ตก อ้อยมันก็จะแห้งก็เลยจะต้องสูบน้ำบ่อหลังบ้านเพื่อจะ ให้น้ำอ้อยแล้วก็จับปลาหลังบ้านกันนะคะวันนี้ภารกิจจับปลาอีกแล้วนะคะ คอยดูนะคะท่านผู้ชม รอดูคลิปต่อไปนะคะ
เอาตั้งนี้ลงไปนู่นเลย
ลงไปนะ
ลงไปโน่นน่ะลงไปหาซากอ่ะ ลงไปหาซาก
ต่อต่อมันก็ส่วนกันไม่ได้ดิมันต้องตาม ตามคิวไอ้นู่น
อ่ะ
เป็นการต่อท่อสูบน้ำเข้าไร่อ้อยนะคะ อันนี้เป็นพ่อกับลูกเขาช่วยกันแบก <laughs> เสือใหญ่กับเสือเล็กนะคะ พ่อเสือกับลูกเสือนะ ระวังหักบูม ติดติด มันก็อีเบียงหน่อยดิป้าถอย บูมเดินไปนู่นหลังบ้านนู่นเลยใต้ เดินเข้าไปที่บ่อ มันก็ยกหลบต้นไม้แฮะ อ้อม ถอยดิถอยถอยเออ แล้วก็เสียบ ต่อท่อเข้าไล่
ว่ามันได้แค่นี้เองมันต้องต่อขึ้นไปนู่น เนี่ยมันจะมันก็ไล่ลงตรงนี้หมด แล้วเจอกันนั่นน่ะลงนั่นมานั่นนั่นเอื้อ ต่อขึ้นไปนู่น
มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ อันนี้พันธุ์สีม่วง มีใครเคยเห็นไหม เคยเห็นมะม่วงพันธุ์นี้ไหม น้ำดอกไม้สีม่วงค่ะ โหลูกใหญ่มาก พันธุ์ม่วงค่ะ มาแล้วนะคะหัวกะโหลกลงน้ำนะคะ นี่ก็จะเอาลงบ่อแล้ว เราเป็นแผนกนั่งลุ้นนะคะ จะสูบน้ำออกจากบ่อ หลังบ้านนี้เพื่อไปรดอ้อยเสร็จแล้วก็จะจับปลากันนะ